อดูแค่นี้
อ่า
ใช้ 3 วิธีนี้บูสต์พลังขึ้นทันที วันนี้เราจะเอาผลลัพธ์นะคะ และวิธีการดีๆ จากนักเรียนในคลาส ที่เขาเสกสร้างชีวิตด้วยวิธี แต่ละคนเลย
ค่ะ
สุดยอดมากให้น้องเดียก่อนเลยค่ะ มาขอแชร์ก่อนได้ไหมตอนนี้กี่แชร์แล้วอะไม่เห็นเลยอะใช่ได้ยินแล้วขอบคุณมากค่ะ พี่บุญช่วยเสียงมาแล้ว ติ๊กบอก
อ่า
ได้ยินแล้วขอบคุณนะขอบคุณค่ะ
เย้แสดงว่า
มา
อ่ะ
ซอสอยากให้ฟังแล้ว
มาแล้วอ่ะ
เนาะ ให้จะถืออย่างนี้นะคะโอเค
เขาช่วยถือ
อ่ะ
อ่า ข้อแรกพี่หนิงขึ้นเลยพี่หนิงขึ้นเลย
ใหม่ใหม่ เอออยู่ด้วยกัน
มา
อ่า ก็ของเดียนะคะวิธีบูสต์พลังของตัวเองนะคะข้อแรก
น่ารักอ่ะ
ของเดียเลยเนี่ยอยากให้เป็นพิเศษเลยคือแบบสำหรับส่วนตัวของเดียเนี่ยคือแบบเดียเป็นสายเที่ยวคืออยากได้พลังอ่ะก็คือ
น่ารักอ่ะ ทุกคนน่ารักจังเลยอ่ะ
ไปเที่ยวพาตัวเองออกไปเที่ยวไปเปลี่ยนหาพลังงานไปเปลี่ยนพลังงานอ่ะเขาเรียกว่าเราไปเจอสิ่งที่มันเป็นสิ่งแปลกใหม่ที่มันไม่เหมือนเดิมเวลาที่เราแบบสมมุติเราอยู่สถานที่เดิมๆอย่างเช่นอยู่บ้านใช่ไหมอยู่ห้องหรือว่าอยู่ที่ทำงานอ่ะเราก็จะเจอแต่พลังงานเดิมๆเจอแต่คนเดิมๆใช่ไหมแต่ว่าการที่แบบเราไปเที่ยวมันคือการที่เราเปลี่ยนไวเบชั่นอย่างแท้จริงคือแค่เราแบบว่าขับรถออกจากบ้านแล้วเรารู้สึกว่าเรากำลังจะหันหัวรถไปเที่ยวเนี่ยแค่นี้มันก็รู้สึกสนุกแล้วอ่ะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยทำไมแบบมันหลั่นล้าจริงๆมันเป็นพลังงานจริงๆที่แบบเราเห็นท้องฟ้าเราเห็นภูเขาทะเลแม่น้ำสวยๆเห็นพลังจากซอสอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้แบบทุกอย่างมันจูน
พลังงานไปเที่ยว
คือความสุขมันเกิดขึ้นแล้วไง
เข้าไป ใช่ความสุขอ่ะแค่คิ
แค่คำว่าไปเที่ยว
ดก็มีความสุขแล้วนึกออกใช่ไหมคะมันก็คือแค่คิดมันก็รู้สึกอิสระแล้วนะว่าเราจะได้ไปเที่ยวแล้วเราจะสนุกยังไงมันเป็นการบูสต์พลังขั้นสุดแล้วนะแล้วเพียงแต่ถ้าเราเอาตัวไปอ่ะมันก็จะยิ่งแบบทุกอย่างมันจะมีแต่ว่าพลังไวเบชั่นดีๆนี่ไงข้างหลัง คนลุก
เห็นไหมมา confirm อีกแล้ว
confirm
เมื่อกี้คุยกับน้องเดียนะคะ
ใช่เขามา confirm
ที่บอกว่า
ค่ะ
มันมีอยู่คอร์สหนึ่งที่น้องเดียบอกว่าทำให้เป็นอิสระจากเรื่องเงิน
ใช่
ตะกี้คิดขึ้นมาได้
เดี๋ยวแนะนำใช่ใช่ค่ะถ้าสมมุติว่าใครที่คิดว่าเรายังตกอยู่ในความรู้สึกว่าเราจะต้องมีเงินก่อนเราถึงจะทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ได้เราถึงจะมีความสุขได้เนี่ยจะอยากให้ทุกคนไปลงเรียนคลาสของครูพลอยที่ชื่อว่า
อืม
คอร์สไมดัสนะสัมผัสไมดัสใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
ชื่อเต็มคือสัมผัสไมดัสคือแบบเรียนจนเป็น master ของมันเรียนจนเข้าใจมันจริงๆว่าแบบจริงๆแล้วเราแบบรวยโดยเนื้อแท้อยู่แล้วเราไม่ใช่ว่าแบบเราจะต้องไปทำงานหาเงินเพื่อที่จะรวยนะแต่จริงๆเราต้องรู้สึกมีจากข้างในจริงๆมันเป็นแก่นจากข้างในจริงๆมันเป็น
เหมือนที่น้องเดียบอกเหมือนที่น้องเดียบอกตะกี้ว่า
สัจธรรมจริงๆ ใช่
มันจะมาเอง
เอ้ย
ถูก
เทคนิค3วิธีนี้บูสต์พลังขึ้นทันที บางคนบอกเฮ้ยก็ตอนนี้มันยังไม่มีมันจะไปเที่ยวได้ยังไง
ยังไม่มีใช่ใช่
คอร์สไมดาสนะจะปลดล็อกทุกคนในเรื่องนี้
ใช่ใช่ใช่ถ้ายังไม่มีเราก็มีเงินก้อนหนึ่งที่รู้สึกว่าแทนที่เราจะเอาเงินไปสร้าง ไปสร้างอะไรสักอย่างเนาะแต่ว่าถ้าเราเอามาลงเรียนกับแบบเสริมความรู้อะที่เรายังไม่รู้อะว่าแก่นมันคืออยู่ตรงนี้อะไรเงี้ยหลายคนออกไปสร้างข้างนอกเยอะแต่เราไม่เคยกลับมาข้างในก่อน
อืม
อย่างอันเนี้ยหรือจะไปเที่ยวก็ได้อันนี้คือแบบได้หมดแต่ว่าคอร์สไมดาก็สำคัญเหมือนกันเพราะว่ามันจะทำให้ทุกคนแบบ หลุดเรื่องเงินไปเลยอะหลุดการกังวลเรื่องแบบเรายังไม่มีอะตรงนี้เรายังไปเที่ยวไม่ได้เรายังทำอะไรไม่ได้เรายังมี
ที่เราติดอยู่
พี่ดาวส่งดาว50ดวงปรบมือหน่อยแล้ว
ความสุขไม่ได้ เอ้ย
เหมือนพี่ดาวเหมือนที่น้องเดียบอกนะคะทุกคนค่ะคือวันเนี้ย
ขอบคุณค่ะ
เราให้ความรู้กับตัวเอง
ใช
ถ้าไม่มี
่
input มันจะมี output ไหมคะ
ใช่ชีวิตมันต้องโฟลว์นะทุกอย่างมันคือพลังงานหมดเลยใช่อย่างที่เดียบอกว่าไปเที่ยวก็คือเราเอาตัวเองไปเปลี่ยนพลังงานไปรับน้ำใหม่ๆไปรับของดีๆจากซอืสไปเห็นโลกใบนี้ที่มันสวยสดงดงามขนาดไหนดีกว่าเราเหมือนอุดอู้อยู่ในห้องเล็กๆที่เราแบบว่าเราก็ยังเครียดอยู่มันไม่มีอะไรดีขึ้นเลยเนาะในสิ่งที่เราอยู่อะไรเงี้ยเราก็เอาตัวออกไปเห็นข้างนอกเห็นสิ่งสวยงามข้างนอกหรือว่าบางทีบางคนยังไม่ได้แบบออกไปเที่ยวก็ได้แต่ว่าแค่ออกมาแล้วมองเห็นท้องฟ้า
นี่แหละนี่คือวิถีซอสเลยล่ะ อ ม
แม่น้ำหรือว่าพระอาทิตย์
ได้เปลี่ยนบรรยากาศ
ท้องฟ้าสวยๆเนี่ยเดี๋ยวนี้ซอสจะสร้างสรรค์
มีอะไรมาให้
ความสวยงาม
บูสต์พลัง
เรา
มาตลอดเลยนะ
ทันทีจริงๆอ่ะเอ้ยนี่
ใช่
มันบูสจริงๆมัน boost จริงๆอันเนี้ยมัน boost จริงๆแค่มองเห็นเราก็รู้สึก
ตรงกับคอนเทนต์มากอ่ะโอ้น้องเดียสุดยอดมากเลย
เรารู้สึกว่าซอสอยู่กับเราเสมอแล้วเรารู้สึกว่าเราเหลือเฟือแค่อากาศมันก็เหลือเฟือแล้วรู้สึกความเห็นความสวยงามมันก็เหลือเฟือแล้วอ่ะ
อืม
จริงๆบางคนอ่ะที่รู้สึกว่าพลังตกเพราะว่าเขาไปโฟกัสในสิ่งที่เขายังไม่มีไงแต่สิ่งที่มีอยู่ตรงหน้าเขามองไม่เห็นไงแต่ว่า
อืม
เนี่ยวันเนี้ยที่เรามาบอกคือสิ่งที่มีอยู่ตรงหน้ามันเนี่ยทุกอย่างมันเหลือเฟือมาก
อืม
เหลือเฟือแม้กระทั่งว่าวันนี้เราก็ออกมาพูด ให้ทุกคนมันก็เหลือจากสิ่งที่เรามีอยู่แล้วด้วยนะจริงๆเราไม่ต้องออกมาพูดก็ได้เหมือนกันอืม
ใช่ ใช่ มันคือการแบ่งปันประสบการณ์
โอ้ยทุกคนน่ารักจังเลยอ่ะ
อย่างพี่เนี่ยตัดสินใจออกมานะ
อืม
เพราะว่าหนึ่งเราต้องการจะสร้างประสบการณ์ใหม่ๆ
ได้ยินเนาะ
เราต้องการที่จะมีชีวิตใหม่ เพราะว่าเราทำงานอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมไง
อ่า
ในร้านยาเราไม่ได้ออกไปข้างที่ไหนเลย พลังงานเรามันก็ถูกกักอยู่กับที่ แต่วันหนึ่ง
อืม
อืม
เราตัดสินใจว่าอะไรก็แล้วแต่เราจะออกมาให้อิสระกับชีวิตตัวเองนะ
อืม
แล้วชีวิตเราได้โบยบินอ่ะ มันได้บินสูงขึ้นไปมองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะ มันจะสวยงามมาก
อือหือ
แต่ถ้าเราอ่ะยังเหมือนกบในกะลานะ เราไม่กล้าที่จะหลุดออกมาจากตรงเนี้ย
อืม
ชีวิตเราก็เหมือนถูกกักขังอยู่ในกรงขังดีๆนั่นเอง
โอ
อื
และปัญ้ญาเราก็ไม่
ม
ยอันนี้พี่เล้งมาขยาย
ได้เกิดขึ้น
ใช
ของเดียให้
นะก็คือมันจาก
่
อันนี้สำคัญมากเลยสำคัญมากจริง
ประสบการณ์ชีวิตที่เราจะต้องกล้าที่จะออกมาจากตรงนั้น แล้ววางใจว่าทุกอย่างอ่ะมันจะสวยงามและเป็นไปด้วยดีกว่าที่เราอยู่ตรงนั้นด้วยซ้ำ
ใช่
ทุกคนน่ะเขาจะทำหน้าที่แทนเราได้
ทุกคนน่ารักจังเลย
เราต้องวางใจ
เนาะ
นะสำหรับใครที่ยังติดปัญหาว่าออกมาไม่ได้หรอกติดโน่นติดนี่
ดูสิ
คุณอย่าให้สิ่งเหล่านั้นมาเป็นข้ออ้างในการที่ชีวิตคุณจะพุ่งทะยานไปข้างหน้า
ใช่
นะ ออกมาตรงเนี้ยหนึ่งคุณได้ประสบการณ์ได้ความรู้ แล้วก็ยังได้ มิตรที่เป็นซอสเยอะแยะมากมาย แล้วก็ได้รับพลังงาน
เจอแต่ของดี
คือซอสเขารักเรานะ เขาให้เราทุกอย่างที่แบบจัดเตรียมพร้อมให้เกินกว่าที่เราคาดหมายอ่ะ แล้วมาเนี่ยคุณจะได้เพิ่มพูนมากมายเหนือกว่าเงินที่คุณน่ะ
อืม
เสียดายว่าเดี๋ยวฉันออกมาฉันเงินฉันหายไปเงินฉันน้อยลง แต่มันไม่ใช่ มันมีแต่ความเพิ่มพูนซึ่งกันและกัน เพราะว่าเราทุกคนมาเพื่อเติบโตขยายอ่ะ
จริง
ออกมาตรงนี้หนึ่งได้เกิดอิสระให้กับตัวเอง จิตวิญญาณที่ถูกกักขังอ่ะเขาไม่ happy หรอก แล้วเขาจะเหี่ยวเฉา แล้วเขาจะไร้เรี่ยวแรง
อือหือ
แพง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 
แต่ถ้าคุณออกมาจิตวิญญาณคุณอ่ะ
เริ่มแพงแล้วเห็นไหม เริ่มแพงแล้ว
สว่างไสว
ซอสลง
ซอสลงซอสลง
สว่างไสวนะ แล้วก็มีแต่ความสวยงามเบิกบานแล้วก็จะมีคนที่เขาติดเหมือนเราอ่ะ เขาจะได้รับคำตอบว่าชีวิตของฉันต้องเป็นแบบนี้เหมือนกัน อันนี้ก็คืออยากจะเป็นเหมือนกับเราก็เป็นผู้จุดประกายนะ
อื ม
ให้คนที่แบบว่า 1 อายุมาก 2 ร่างกายไม่ดี เดี๋ยวอ้างโน่นอ้างนี่ คุณก็ไม่ได้ไปไหน คุณก็ไม่ได้กระดิกไปไหน แล้วคุณก็มีแต่เตี้ยลงเตี้ยลงอ่ะ แล้วคุณก็แบบ
อืม
อืม
ชีวิตฉันมันมีแต่ความเบื่อหน่ายเซ็ง ไม่อยากจะอยู่แล้วเงี้ย
อ
ใช่ป่ะหลายคนนะมันไม่มีชีวิตชีวา
ื ม
เพราะว่าเขาไม่ปลดปล่อยอิสรภาพให้กับตัวเอง
ว้า
อยากจะให้คุณได้ปลดปล่อยอิสรภาพให้กับจิตวิญญาณของคุณนะ
ว
เพราะว่าอันนี้มันเป็นการให้จิตวิญญาณของคุณน่ะได้รับการเติมเต็มเข้าใจ
อืม แพงแพงมี ข้างหน้านี่ทุก
แพงม
ไหม
คนจ๋าหยุดก่อน
าก
โอเคนะ
หยุดก่อนเดี๋ยวของแพงหลุดเยอะ แพงแพงอ่ะสิ่งไหนคะถ้านอกเหนือจากการเอาตัวเองมารับไวเบชั่นแล้วรับพลังงานแบบเนี้ยการบูสต์พลังงานของพี่เล้งที่อยากจะแชร์ให้เพื่อนๆมีอะไรคะ
การบูตเหรอ พี่ขลุกอยู่กับสัจธรรม
ว้า
ทุกวันเอาสัจธรรมกรอกหูไว้
วทุกคนจ๋า
อื
แล้วพี่ก็รู้สึกว่าซอสเขาก็มายืนยันเราในหลาย
ม
ๆ เรื่อง คุณจะประจักษ์
ดีจังเลยอ่ะทุกคนของดีมาก
จากตัวข้างในของคุณเองนะว่า
แพงว่ะ
ซอสเขารักแล้วจะมอบแต่สิ่งที่ดีให้กับเราเกินกว่าที่เราคาดคิดอ่ะ
ให้ของแพงเลยอ่ะ
มันได้แต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้นมาตลอดเวลาปัญญาคุณน่ะก็จะเพิ่มพูนขึ้น มันไม่ใช่การเรียนฝ่ายโลกนะ แต่มันเป็นการเรียนฝ่ายจิตวิญญาณเป็นรากฐานแห่งชีวิตของเราที่จะเติบใหญ่เพราะเขาให้เรามาเกิดบนโลกใบนี้เราบอกกับตัวเองไว้
พี่ประชา
เราลืมไปว่าเรามาเพื่อเจริญรุ่งเรืองเท่านั้น ไม่ใช่ดำดิ่งลงนะ มีแต่เจริญรุ่งเรือง
เดี๋ยวหนิงจะขยายพี่เล้งให้เพิ่มอีกนิดนึง
เหมือน จรวดขีปนาวุธฟิว
คือแบบนี้ค่ะทำไมพี่เล้งเดี๋ยวหนิงขอขยายเพิ่มเติมนิดนึงที่พี่เล้งบอกว่าเรามาเพื่อขยายเพิ่มพูนจริงๆแล้วอะ คำตอบมันอยู่ที่ใจคุณแล้วนะคุณลองถามตัวเองเวลาที่คุณไม่ได้ขยายตัวเองอะค่ะ ความรู้สึกของคุณอะพลังงานตัวคุณอะ มันรู้สึกดีหรือไม่ดีจริงๆแล้วสิ่งนี้ตอบด้วยใจของตัวเอง
จริงๆมันต้องกลับเข้ามาที่ตัวเองนะ แล้วตอบคำถามตรงนี้ว่าจริงๆแล้วคุณเกิดมาคุณปรารถนาสิ่งใด เมื่อคุณพบว่าตรงนี้คือคลื่นที่ใช่ครูพลอยคือสิ่งที่เป็นของแท้ คุณจะไม่รอช้าและคุณจะไม่เสียโอกาสในเวลาที่คุณหายใจแล้วทิ้งไปวันๆ แล้ว
Yes
ชีวิตคุณน่ะ
สุดยอดอะ
มันดำดิ่งลงไปแทนที่คุณจะเชิดหัวชีวิตตัวเองขึ้นมา ด้วยง่ายๆด้วยการที่คุณมา
ผงาดเลย
พังงาดอ่ะ
พบกับตัวจริงของคุณข้างในนะแล้วคุณจะมีแต่ความสุขมีแต่ความอิ่มเอมแล้วคุณจะรู้สึกว่าอิสระแล้วคุณจะรู้สึกว่าคุณงดงามแล้วก็เป็นแสงสว่างดวงใหญ่ให้กับจิตวิญญาณอีกมากมายที่เขาโหยหาสิ่งนี้แต่เขายังไม่เจอมันและเขายังไม่กล้าที่จะออกมาสัมผัสกับมัน
โอ้ ไลฟ์นี้คือแพงคือเอาของดีมาให้หมดเลย ใช่ใช่คุณรู้ไหมว่าแบบ พูดตรงๆเลยนะว่าสิ่งที่พี่เล้งหรือน้องเดียแชร์ของดีให้กับทุกคนนะคะ คือแพงเลยนะถ้าใครรับได้จงรับปัญญานี้ไปถ้ามันเป็นของคุณก็จงรับมันไปนะคะเดี๋ยวให้พี่วชามาแชร์ว่าพี่วชามีวิธีการบูสต์พลังงานให้ตัวเองขึ้นสูงได้ยังไงบ้าง
โอ้ เอาส่วนตัวเลยนะคะ วันนี้ก็มาแจกเทคนิคส่วนตัวนะคะ เว้นวรรคนิดนึง
เว้นวัด เย้
ต่อไหมคะ
ได้ต่อเลยค่ะ
ค่ะ ก็ ลมหายใจแรกของเรา ที่ตื่นขึ้นมา เราจะใส่แต่ Data ดีๆเท่านั้น อันนี้คือปักธงตั้งแต่ลมหายใจแรกที่ตื่นขึ้นมาเลยนะคะ
อุ้ย
ปักธงเลย
แชร์แชร์แชร์
นะคะเพราะฉะนั้นแล้ว
ต้องแชร์แล้วอะจริงๆแล้วไลฟ์เนี้ย
Data ดีๆทั้งหมดในโลกล่าในโลกล่า
ในโลกล่าโลกล่า อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไม่มีอะไรเลย ทำไมลูกไม่นั่งยืนตรงๆตรงกลางล่ะลูก ให้มันอยู่ตรงกลางสิลูก อ้าวแล้วถือทำไมเนี่ย
อ่ะ
มาเต็งอันนี้ต้องใช้ไมค์ช่วยค่ะ
งง อ๋อไม่ทำไมไม่
มัน
มาอยู่ตรงนี้ได้
นี่ไงนี่ไงพี่หน่อยมาคู่ด้วยก็ได้ค่ะ
พี่หน่อยก็ได้มาใครก็ได้มา
พี่หน่อยมาเลย
เย้แพงมากเลยวันนี้ทุกคนต้องแชร์นะ ทุกคนต้องแชร์นะคะถ้าทุกคนรู้ว่าสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่มันช่วยผู้คนได้สิ่งหนึ่งที่คุณทำได้แบบง่ายๆตอนนี้เลยแค่ปลายนิ้ว
ต่อนะคะต่อ พี่หน่อยตรงนี้
กดแชร์ล่างซ้ายค่ะทุกคนค่ะ
แชร์ไปเยอะๆนะให้หลายๆ
ค่
จริงๆ
คนเขาได้
ะ
เขาจะบอกแบบนี้นะว่าสิ่งที่คนให้ตะเกียถึงกับขนลุกเลยนะคือแพงเลยถ้าคุณจับได้จงรับมันไปนะ
ตื่น
ค่ะค่ะ
พี่หน่อยมาเลยค่ะ
ต่อนะคะต่อนะคะของพี่วชาต่อนะ
พี่เล้งมาต่อได้เลยค่ะที่รักช่วยกันหน่อย
ก็ ลมหายใจแรกเริ่มต้นด้วย Data ดีที่สุดสำหรับของทุกวันนะคะ แล้วก็ตลอดวันนั้นเนี่ย เราก็จะได้แต่ สิ่งที่เราปักธงไว้ทั้งหมด ที่เป็น Data ดีๆล้วนๆนะคะ
ให้เห็นภาพชัดก็คือเหมือนเราไปเล่นกอล์ฟใช่ไหม
ใช่ใช่
ที่คุณวชาบอก
เวลาเราปักธงอะไรไปแล้วเนี่ยแผ่นดินตรงนั้นน่ะมันจะยุบตัวลงแล้วพลังงานทั้งหมดมันจะไหลมาอยู่ที่
เราคือ center นะ hole in one นะ
มันจะไหลมาอยู่ที่ธงนั้นน่ะแล้วธงนั้นน่ะเราปักว่าอะไรมันก็ได้อย่างนั้นเลยนะคะ ทุกคนเห็นภาพตามนั้นแล้วก็ตั้งแต่ลมหายใจแรกเราบรรจงตั้งแต่ลมหายใจแรกของเราที่ตื่นขึ้นมาเลยแล้วทั้งวันทุกลมหายใจของเราเนี่ยมันมีค่า มากอย่างที่พี่เล้งบอกว่าเราเกิดมาเพื่ออะไรนะแล้วเราก็จงทำสิ่งที่เราเนี่ยอยากทำนะชอบ
อืม อืม อืม
ที่ชอบที่ชอบทำไปเลย ไม่ต้องไปรอ
เลือกเลือก เลือกแต่ของดีที่สุด
ใช่เลือกแต่ the best เลยของเราต้องดีที่สุดของเราต้องเป็นสิ่งที่เราเลือกเท่านั้นที่เข้ามาในทุกลมหายใจของชีวิตเราในแต่ละวัน
ต้อง
นะคะต่อไปขอพี่หน่อย
ใช่เลย
พี่หน่อย
ค่ะพี่หน่อย
เอาพี่หน่อยเหรอคะ
พี่หน่อยแชร์นะคะ
สิ่งที่พี่หน่อยจะแชร์นะคะ
พี่หน่อยอยู่ตรงกลาง
เมื่อกี้เขาบอกว่าอะไรนะให้เราบอกเคล็ดลับ
บูตพลังบูตพลัง
วิธี boost พลัง boost พลังในแต่ละวันทำอย่างไร
ค่ะ
ในแต่ละวันของเราบางคนก็จะมีคลื่นที่แตกต่างกันไปบางทีไปเจอ contrast อะไรที่เข้ามาแล้วเราก็จะลืมตัวใช่ไหมแต่ถ้าเรามีสติรู้ตัวทั่วพร้อมเราจะรู้ทัน contrast นั้นน่ะแล้วเรารู้ทันปุ๊บเรา boost พลังด้วยการที่บอกตัวเองว่าไม่เป็นไร
อื
ใช่ไหมไม่เป็นไร
ม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร นะคะ อะไรจะมาไม่ดีไม่เป็นไรเพราะว่าของดีกำลังจะมาอยู่แล้ว
อืม เอ้
นะคะ เต้นไปแล้วค่ะแล้วก็ที่จะบูสต์พลังง่ายๆก็คือยิ้มค่ะ ยิ้มไปเลยพอคุณยิ้มนะพลังงานคุณก็จะเปลี่ยนคุณก็จะส่งออร่าหรือว่าส่ง vibration ดีๆออกไปให้คนรอบข้างด้วยนะคะเมื่อคุณยิ้มเท่านั้นแหละค่ะโลกก็จะยิ้มกลับมาให้คุณ
โลกสดใสเนอะ
ใช่ถูกต้อง
โลกสดใส
ยิ้มไปเลยเนาะ แล้วก็นี่แหละง่ายนิดเดียวยิ้มไว้แล้วก็อะไรมาก็ไม่เป็นไรเพราะว่า
ไม่เป็นไร
all ไม่เต้น
ต้องมีเพลง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเนาะนะ all is best อยู่แล้ว
อืม
เราจะได้เจอแต่สิ่งที่ดีๆกว่าเสมอ
อืม เย้
เดี๋ยวให้พิเศษเพิ่มดีกว่าตะกี้มีเดียพูดเกี่ยวกับเรื่องไมดาใช่ไหมคะ
ดีอ่ะ
อ่ะ
พูดเกี่ยวกับเรื่องไมดาใช่ไหมคะตะกี้
จ้ะ
สำหรับใครนะที่อยากปลดล็อกนะคะจริงๆเรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่องสำคัญหลายๆ
ใคร
ต้องเรียนก่อนอะสำหรับเดียนะแนะนำถ้าทุกคน
คนเนาะ ต้องเรียนก่อนอยากให้เดียบอกผลลัพธ์นิดนึงสำหรับคอร์สไมดานิดนึงเดี๋ยวจะให้ราคาพิเศษมาสำหรับไลฟ์นี้นะ
ผลลัพธ์ใช่ไหมกำลังนึกเลยว่าแบบมันเยอะมาก
อืม
จากสิ่งนี้ใช่ไหมคือของเดียเนี่ยค่ะเรื่องไมดัสเนี่ย
อืม
คือด้วยความที่แบบเราก็อ่านหนังสือเกี่ยวกับเรื่องความรวยนั้นง่ายนู่นนี่นั่นอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าจะบอกว่าไมดัสของครูพลอยอ่ะมันเป็นอะไรที่แบบมันคือแก่นแล้วครูพลอยคือปอกเปลือกทุกอย่างออกให้แล้วใช่ปะ
ปอกเปลือกปอกเปลือก
เออปอกให้หมดแล้วแล้วเหลือแก่นข้างในอ่ะที่มันเป็นแบบแท่งเดียวอยู่ข้างในอ่ะที่มันใช่จริงๆแล้วคือแบบแล้วเราฟังดูอ่ะเรารู้เลยมันไม่มีใครมาบอกเราว่าแบบใช่ไม่ใช่แต่เรารู้เลยว่าโคตรใช่ใช่ทุกข้อใช่ทุกดอกอะไรประมาณเนี้ย
ตลกเล่นเดียวกันคนแปลไม่เหมือนกัน
เออ ใช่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 มาแล้วเจอตัวมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
มูลขึ้นมูลขึ้น
เอ จริงไม่เหมือนจริง หนังสือเล่มเดียวกันก็ไม่เหมือนเราอ่านแล้วเราแบบเราเข้าใจไปอีกแบบนึงอ่ะจริงๆแล้วคือแบบเราก็เข้าใจว่าแบบเอ้าความรวยนี่มันต้องยากมันต้องไปแย่งเขามานู่นนี่คือมันเป็น
ใช่แล้ว ถูกต้องใช่
vibration อีกแบบนึง
ใช่
มันไม่ get เลย
โอ้โห
แล้วตอนแรกเราก็คิดว่าเราอ่านแล้วเรารู้แล้วไงไอ้คำว่ารู้แล้วเนี่ยแต่ไม่มีผลลัพธ์เนี่ยอีกเรื่องนึงนะที่อยากจะแบบ
โอ้ ย
ต้องมาดู
แม่งอีกแล้ว
ใช่หรือว่าแบบมีผลลัพธ์อยู่แล้วแต่มันยังไม่สุดอ่ะข้างในเรารู้อยู่แล้วว่ามันไม่สุด คือแบบสมมติรวยอยู่แล้วแต่แบบรวยแล้วมันไม่อิสระไม่นู่นไม่เนี่ยไม่อิ่มเต็มมาก
ไม่อิ่มเต็ม ไม่อิ่มเต็มเข้าใจเปล่า
ใช่ มันจะมีวิธีไหน
ชงเก่ง
มันจะมีวิธีไหนที่แบบว่าเราจะรวยแล้วเราจะรู้สึกอิสระได้ด้วยอ่ะอันนี้คือไมดัส
มันได้ทุกอย่าง
ก็มีที่นี่เลย
ใช่ แล้วมัน enjoy ได้เลยอ่ะในเนี้ยในไมดัสเนี่ย
ครูให้ราคาพิเศษได้ไหมใบดา
ไม่ได้เหรอเอาไปเลย
ใช่
CF แยกบทใครอยากแยกบทตอนนี้มีหลายคนแล้วที่เขาแยกบทนะแล้วตอนนี้เข้าได้ทั้งคลาสเงินมาแบบฟรีๆซอสส่งให้เรียนฟรี เข้าใจป่ะเอาเลย CF 1444วันเดียวเท่านั้น วันเดียวเท่านั้น
ราคาพิเศษมาก
ปกติตอนนี้เท่าไหร่แล้ว159แล้วนะคะเพราะนั้นใครที่ได้รับสิทธิพิเศษวันนี้ก็เอาไปเลย1444ให้เฉพาะ คนที่พิมพ์ CF เท่านั้นส่วนแบบเต็มบทเท่าไหร่แล้วอะ
เต็มบทเท่าไหร่แล้วคะว่านๆจำราคาได้ไหม
344อ่ะ
อ่ะ
34,444กูจะบอกคุณเลยถ้าใครมีกำลังยังไงคุณก็ต้องลงแบบเต็มบทอยู่ดี
ใช่
เพราะครูจะบอกคุณให้ว่าไง
ขอแชร์ได้ไหม ขอแชร์เพราะตอนแรกอ่ะเดียก็แค่ว่าเดียเรียนปลุกพลังเสร็จใช่ป่ะแล้วเดียก็ลองลงไมดัสแล้วก็อยากลองดูหย่อนขาไปข้างนึงว่าแบบลงสักบทแรกเป็นยังไงแต่ว่าจริงๆอ่ะเราก็มีเงินไงแต่เราก็แค่แบบเอ๊ะเดี๋ยวเราลองก่อนว่าครูพลอยจะสอนยังไงแล้วก็ลงไปบทแรกสุดท้าย
ว่าเลย แย่ก่อนแย่ก่อน
แล้วก็คือแบบว่าเรียนจบไปประมาณแบบครึ่งชั่วโมงได้นะแล้วก็คือแบบว่ารีบทักหาแอดมินจะเอาทั้งบทเลย
และเป็นไงผลลัพธ์รวยเลย
แบบนี้ จริงรัวมากรัวมากจริงๆ
เข้าใจเปล่า โอ้โห
ครูจ๋า
รู้เรื่องนี้เราหลุดเลย
จำได้ไหมว่าอ่ะเอาโอ้โห
อ้าว
ใคร
เสริมหนักมาก
ใครกลัวรวยก็ไม่ต้องลง
เอาดิเอาดิ
ใช่ใช่ใช่
ระวังรวยไม่รู้เรื่องใครที่ลงนะระวังรวยไม่รู้เรื่องคุณจะบอก
จริง คำเตือนคำเตือน
คำเตือนไม่แล้วคุณจะบอกอีกอย่างนึงก็คือมันไม่ใช่มัน
CF 1444มาแล้ว
ใช่แล้ววางไว้ไหมวางไว้ไหม
ลองก่อนก็ได้
เออ
แต่มันจะกลับมาทั้งหมดเลย
yes ไม่สิ่งที่เราสอนกันอยู่นี่ครูกำลังสอนให้คุณอยู่ในพื้นที่ความมั่งคั่งแล้วเวลาคุณอยู่ในพื้นที่นี้เวลาหลายๆคนที่มันอ่านสารเดียวกัน
แต่ว่า
หลายๆคนนี่อ่านสารเดียวกันนะสารเดียวกันเล่มเดียวกันสมมตินะหนังสือเล่มเดียวกันอาคาสเดียวกันหรืออะไรก็ตามแต่หลายๆคนทำไมมันไม่เข้าถึงข้างในไม่เข้าถึงเสียงภายในไม่อิ่มเต็มรวยแต่ไม่อิ่มเต็มเข้าใจปะรวยแต่มันข้างในกวงโบอะได้บอกไหม คุณเข้าใจป่ะคุณเข้าใจอารมณ์นี้ไหมแต่ทำไมเรามัน well being มัน abundant เขาเรียกว่ามันล้นเหลือมันอิ่มเต็มมันคือที่สุดเพราะอะไรมันเต็มจากข้างในมันเต็มจนล้น
จริง
ถ้าเกิดว่าคุณไม่เขาเรียกอะไรนะไม่รู้ลึกไม่รู้จริง
CF รัวๆ
บางทีคุณรวยได้แต่ว่าข้างในไม่เต็ม แล้วมันน่าเจ็บใจนึกออกปะมันน่าเจ็บใจที่นอกจากว่าคุณยังไม่ได้ทำในสิ่งที่คุณรักแล้วก็คุณชอบแล้วก็มีสิ่งดีเข้ามา
โอ้ย CF
คุณยังไปอยู่ในงานที่คนอื่นเขา อยู่ภายใต้งานคนอื่นเข้าใจเปล่า คุณจะบอกคุณเลยนะ พูดหลายคำแล้วเนี่ยเมื่อกี้เข้าใจเปล่า
จริงๆไม่ต้องให้ครูพลอย confirm แล้วเพราะครูบอกเพราะแบบให้พวกเราอะ confirm ดีกว่าเนาะเพราะเราเป็นผลลัพธ์จริงๆอะไรอย่างเงี้ย
ครูจ๋า ขออีกคอร์สได้ไหม
ขออะไร
27 เครื่องมือ
ขอใหญ่ชีวิตลูกขอใหญ่เอาไปเลย
แยกบทก่อนมาแยก
ได้เลยอ่ะให้แยกบทเท่ากันเลยหนึ่งไม่เอา1499เราจะได้ไม่งง
ไม่งง
27
เดี๋ยวให้พี่เล้งค่ะเดี๋ยวให้พี่เล้งมาแชร์ว่า27เครื่องมือทำไมคุณต้องลง
เนรมิตชีวิตอ่ะ มีตังอ่ะถ้าไม่ลงก็เรื่องของคุณแต่ถ้าใครไม่มีตังแล้วลงอ่ะคุณอ่ะมีเครื่องมือที่จะไปสร้างเงินอ่ะที่จะไปจับปลาที่จะไปทำอะไรต่างๆอ่ะในชีวิตของคุณอ่ะไม่มีที่สิ้นสุด เข้าใจไหม
ไม่ต้องหาข้างนอกเลย
ไม่ต้องหาจากข้างนอกหาจากสัจธรรมตรงนี้มันจะเป็นเครื่องมือในการที่คุณจะใช้ชีวิตของคุณให้ประสบความสำเร็จมันคือทางลัดมันคือลิฟท์ที่จะนำคุณขึ้นไปแต่ถ้าเกิดว่าคุณมีเงินอ่ะแต่บางทีคุณอ่ะ
ใครยังไม่ได้
คนละไวเบชั่นอ่ะคนละคลื่นกันอ่ะยังไงคุณก็ไม่ได้ลงเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย
ขอพูดไม่ได้
คือตรงนี้เท่านั้นนะ
CF รัวๆเลยเนี่ย
ถ้าเกิดว่ากลัวรวยอ่ะก็ไม่ต้องลงถ้าอยากจนเหมือนเดิมอยู่แบบเดิมไปเนาะมีตังก็เก็บตังไว้เสียดายตังไม่ต้องลงหรอกเพราะปัญญาเนี้ยมันไม่คู่ควรกับคุณเพราะคุณไม่เลือกให้กับตัวคุณเองว่าคุณอยากมีชีวิตที่โบยบิน
ซอสดุ
เคนะไปแล้ว
ขอพูดเมื่อกี้เขาอันใหญ่เดี๋ยวอะไรนะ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 
ซอสมันจูนมาเมื่อกี้ค่ะคือแบบว่าจูนมาเลยแล้วแบบว่าเดี๋ยวจะบอกว่าคอร์สไมดัสของครูพลอยเนี่ยมันคือเครื่องผลิตเงินที่แท้จริง
ถูกต้อง
คือขอใช้คำนี้เลยเพราะว่า ถ้าใครจะบอกว่าไปเรียนอะไรแล้วมันเป็นเครื่องผลิตเงิน no ข้างในคือเครื่องผลิตเงินที่แท้จริงคือการกลับมารู้ว่าความร่ำรวยมันอยู่ที่ตัวเรามันผลิตจากตัวเรา
Confirm เหมือนว่าเราเป็นแล้วเหมือนว่าเราเป็นตู้ ATM อ่ะ
Yes ถูกต้อง
เป็นตู้ ATM อ่ะเนี่ย
โคตรแพงเลยลูกให้แพงมาก
ตู้ ATM อ่ะจะกดเท่าไหร่กดเลยนะคะ
คุณรู้ไหมหลายๆคนนี่ครูพูดปากหูปากเฉียกปากแฉะว่าไมดัสนะ ถ้าใครยังไม่มีตังค์ไม่มีกำลังทรัพย์นะ ไปลงซะเพราะอะไรมันมหาศาลมันมั่งคั่งเหลือเฟือ แล้วเวลาคุณรู้นะ จริง ๆ แล้วคนรวยจากอะไร ปัญญาล้วนๆ โอ้โหไม่ใช่อย่าไปถามนะอย่ามัวไปถามอ๋อลูกศิษย์ครูพลอยทำอาชีพอะไรล่ะคะจะไปทำด้วยค่ะ คนไหนรวยล่ะคะอาจจะไปทำด้วยค่ะ กูบอกเลยแม่งโคตรไม่เกี่ยวไอ้พวกที่มันหาแบบเนี้ยเนี่ยแหละเป็นเหตุผลที่มันเขาเรียกอะไรนะไม่อิ่มเต็มเพราะอะไร คนอื่นคนนี้ทำตังค์ได้ต้องใช้วิธีนี้ทำตังค์ได้แล้วคุณก็
กระโดดไปทางนู้นทางนี้
ใช่แล้วคุณจะไม่มีความสงบใจเลยครูไม่แนะนำทางนี้ขอโทษ โอ้โห
จะบอกว่าไมดัสบทแรกก็เปิดกระโหลกแล้ว
คือไมดัสไปก่อนก็ได้แล้วจะกลับมาทั้งหมด
แล้วคุณจะเข้าใจเลยว่าทำไมเราถึงแบบมา cheer up กันขนาดนี้ คือบทแรกมันก็เป็นชุดความเชื่อใหม่ที่ เขาเรียกว่าเปิดกระโหลกเลยดีกว่า
เขาจะนึกมาขอบคุณเราทั้งหมดจริง ๆ นะแล้วว่าเขาได้ชีวิตใหม่
และขอบคุณตัวเอง
แล้วขอบคุณตัวเองที่แบบได้ลงจริงๆได้ตัดสินใจให้ตัวเองจริงๆ
เธอไปหน่อยเธอไปหน่อย
อาจจะ
สวย อยากจะให้อีกสักหนึ่งเทคนิคได้ไหมใครยังไม่ได้เอามาพูด
น้องเอ้ยน้องเอ้ย
มาเลยค่ะมาเลยค่ะ
ยาวๆมาโอ้ยาวเลยเหรอยาวเลยเหรอ
มาค่ะ
ก่อนก็ได้
ค่อยๆกินทีละคำหนึ่งเทคนิคนะคะที่
boost พลัง
boost พลังนะคะ
ทันทีเลยสำหรับพี่เอ้ยแล้วก็พี่ปุ๊ก
ก็ถ้าเกิด มีความคิดลบหรือว่ามีความคิดที่ทำให้คุณรู้สึกว่าไม่ดี สูดลมหายใจเข้าลึกๆนะคะ
อุ้ยกลับมาที่ลมหายใจ
ใช่ค่ะ กลับมาที่ลมหายใจแล้วก็คุณคิดในเรื่องที่ดี แล้วก็มีความรู้สึก ฟินไปกับอารมณ์ที่รู้สึกดีนะคะ แล้วก็คุณจะไปพบเส้นทางที่คุณอยากจะไปนะคะ จะได้พบสิ่งดีๆนะคะ
ไปนิ่มๆของปุ๊กปรบมือ ปรบมือให้เขาหน่อยดิ แม่
ของปุ๊กหลักๆก็คือกลับมาที่ตัวเองเลยอย่างแรกเลย เพราะว่าเมื่อก่อนจะอยู่แต่ข้างนอกอยู่กับเปลือก พออยู่กลับมากับตัวเองได้คือจูนได้ทุกอย่าง
แพงมาก
แพงเลย
จูนทุกอย่างได้ทุกอย่างนี่อัตโนมัติ ตื่นขึ้นมาเงินเข้าก่อนนอน เปิดออเดอร์ รับออเดอร์ตลอดเวลาค่ะจริงๆ แล้วก็มีสิ่งหนึ่งที่ทำอยู่ก็คือพูดออกจากปากพูดแต่สิ่งดีๆค่ะ คอร์สของครูพลอยอะไรนะคะ ที่เป็น
ที่ชอบที่ตัวเองชอบ
200 ประโยค
200 ประโยคนั่นแหละ
สั่งจิตให้มั่งคั่ง
สั่งจิตให้มั่งคั่ง200 ประโยค
ใช่ใช่ใช่อันนี้คือปุ๊กจะฟังทั้งวันเลยค่ะ ฉันมักจะได้ทุกสิ่งที่ฉันต้องการ
อะไรนะลูกเอาใหม่อะไรนะ
คลิปสั่งจิตให้มั่งคั่ง 200
สั่งจิตให้มั่งคั่งชอบเหรอ
ชอบใช่
ใช่รู้
ขอราคาพิเศษหน่อย
กูจะบอกคุณให้นะใครเดี๋ยวพูดก็เหมือนโม้เข้าใจป่ะเพราะมันแบบมันได้ผลจริงๆไงทุกอย่างมันก็ได้ผลไปหมดเลยอะเข้าใจไหมแต่กูจะบอกคุณให้นะนี่คือวิธีที่ง่ายที่สุดมนุษย์ส่วนใหญ่แม่งทำให้ยากเข้าใจป่ะมันต้องไปทำ how to นู่นนี่นั่นแต่ประเด็นคือเอาอันนี้กรอกหูทุกวันเนี่ยรวยไม่รู้ตัวจริงไหม
จริง
โอ้ยธรรมดาที่ไหนเข้าใจเปล่า ให้ CF เข้าไปลูก
CF
CF เท่าไหร่จ๊ะ1299
โอ้ย
เอาราคานี้เหรอ
ไม่รู้จำไม่ได้
โอ้ยจำไม่ได้ต้องให้แล้วล่ะ
1299
คลิปนะคะอะไรนะ
สั่งจิตให้มั่งคั่ง200 ประโยค
คุณถูกมากอ่ะคุณไม่ CF วันนี้ราคานี้ไม่ได้แล้วนะ
ไปนะรวย
เย้ ไม่อยากรวยก็ไม่ต้อง CF
ไม่อยากรวยไม่ต้อง
ตะกี้เจอประโยคนี้ไป CF ไม่ด้ารัวๆเลย
1299ค่ะ
ถูกมากอ่ะ คอร์สนะคะคลิปนะคะคลิปสั่งจิตให้มั่งคั่ง200 ประโยคนะคะ
ค่ะ
1290เอ้ย1299อ่ะ1299ค่ะ CF ก่อนเที่ยงคืนนี้นะเพราะราคานี้จริงๆมันถูกเอ้ยยัง
ถูกมาก
พอให้ราคาได้ไง
จริงๆรีบเลยนะคะ
โอเคไหม1299นะคะ CF มาในไลฟ์ได้เลยนะ
ถูกมากเลยอ่ะ
อ่ะตะกี้ใครแล้วนะใครแล้วนะใครอยากแชร์อยากให้ทุกคนแบบว่า
เดี๋ยวให้อีกหนึ่งเทคนิคนะคะ
วิธี
เอาไปเลย
ก็
เดี๋ยว ฟังอย่างเดียวไม่ได้ครูจะบอกคุณให้นะใครที่ฟังอย่างเดียวแล้วก็ไม่แชร์ของดีๆนะของไม่ดีแชร์จังเลยแต่ครูจะบอกคุณให้ว่าเวลาคุณเป็นต้นเหตุของดีๆคุณก็อยู่ในพื้นที่ของดีโอเคไหม
ฉันมีความสามารถและจะมีมากขึ้นและมากยิ่งกว่าที่ฉันเคยฝันเอาไว้ประโยคแรกของ200ประโยค
โอ้ยแบตหมดจำได้ด้วย
แล้วตบท้ายด้วยประโยคสุดท้ายก็คือ
แบตหมด <laughs> ชาร์จแบตหมด